จ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำแพรวาแล้วพี่น้องเด้อกินข้าวนำแพรวาจ้าพี่น้องจ๋ามีอัน ก้อยขมจ้าแต่ก็ย่าง เสือร้องไห้คือเก่าจ้าพี่น้องจ๋าแต่ก็มีแจ่วจ้ำมาจ้ะเนาะ ก็มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋านี่ข้าวเหนียวเอาจับดีๆดู มีข้าวเหนียว4 ถุงนึกว่าพ่อใหญ่สิกินน้ำด้วยสั่งข้าวเหนียวมาบักหลายพี่น้องจ๋าผลสุดท้าย นายก็กินข้าวต้มจ้ะพี่น้องจ๋ามาตั้งกล้องกินได้นะจ๊ะเนาะบ่ไรอย่าห่างจ้ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนว่าของสุบมากินข้าวแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋า
สบายดีจ้ะพี่น้องจ้า
ก้อยขมจ้ะโอ้เนาะ ก้อยขมก็เสื่องฮะ ครับน้ำมันไก่เข้าไป ไปกินครับ ข้าวเหนียวนุ่มๆเนาะ ข้าวเหนียวเขาเนี่ย ข้าวเหนียวเขานี่แกงมันพี่ตายืด เครื่องไหนวะ ก้อยขมเนาะ เสื้อห้องไห พริกใส่ก้อยขมก่อน อันโต้สั่งพร้อมเด้วันนี้ตับนี่แน่ เจ็บปวดในหิวตับ
นี่จ้ะ
มาไปค่ะ มาหน่อยละแม่ มาไปเฮ็ดมา
มามันเนาะ
พันเจ้าของไหนปะ เจียว เอาขม ตับ อันนี้มันกินพริกดีใจเบิด
ตับยุ่ยๆจ้า
เจ้า เหนียวเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้แซ่บบ่ครับ
มันแซ่บมันบ่ขมแห้ง เจ้าขม ตับก็ได้ ถือใจร้อน นั่นบ่
อ่ะ มีตับตอนนึง
<coughs> น้ำมาดูน่ะน้ำแม่น่ะ
น้ำอะไร
<coughs> มันสดข้าวผัดเหรอ เอาไปดู ยับเข้ามาใกล้บ่ได้ อืม
โลว่าไงตูน ฮะ ไป
เฮ็ดคลิปอยู่บอกเฮ็ดคลิปอยู่
อยู่เฮียน
เฮ็ดคลิปอยู่บอก
เฮ็ดคลิปอยู่เฮียนกินข้าวได้
แป๊บนึงแป๊บนึง บอกได้ว่าต้นไม้ฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮะ
เพราะนั่นก็บอกบ่รู้เรื่องดีว่ะ
เออตื่นแล้ว ไหนกล่องน้ำกล่องน้ำ
แล้วก็ให้มันเถอะเอาลองมึงเถอะ
เออก็เปิดอยู่ในเปิดท้ายอยู่ในกล่องน้ำยังไง
อ๋อ
ฮัลโหล นั่นดูเลยดูนู่นเห็นไหม
ให้เบิ่งใกล้ๆบ่ได้
ไม่ฮักดอกอะไรด้วย
มีฮักจานดอก
เห็นไหม เออ
มีตั้งแต่อากระทำแตก
มีแต่กระถางแตกเอง
มันเป็นหยังหรอก
ไม่เป็นไรดอก
มันเป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวโทรหาดอกบอกกันเดี๋ยวโทรหา
เห็นบ่
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหากินข้าวอยู่ โอ้
เห็นไหม
ยังไม่ได้มันได้เกินไปเลย
ทำกล่องหน้ากล่องหลังมันเป็นนี่เราอาจจะตัดเป็นก็ทำรู้ข้างหลัง จะกดยังไง
ตัดเป็นหมดยกเขา
เห็นชัดไหม
มันไม่ตัดเยอะ
ไม่มีหักดอก
ไม่มีเละไม่มีอะไรดอกงามคือเก่า
มันคือเขานี่แหละ
มันก็มีธรรมดานั่นแหละมันสิต่ำสิหยัง
เขาจะเปิดกล่องตรงไหนกล่องข้างในจะกดตรงไหนเรากดทาง
คนโบราณทุนเด้อ
กดไม่เป็นหรอก
โทรหาดอกแป๊บนึง
เดี๋ยวจะโทรหาเราก่อนนะ
ให้กินข้าวอยู่
เดี๋ยวผมจะโทรหาไง
อย่างแข็งเลย ขอบคุณ ยกติด
หมดเลย ถ้าที่เปิดตัดไม่ได้เลย ตัด
จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาระพระกินแพรวาของเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มีใส่ได้นะจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า